สวัสดีค่ะ พบกับคุณแม่น้องข้าวในช่อง Charms Review นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กับ Charms Review และในเครือไทยชามทุกช่องทางเลยนะคะ วันนี้รีวิวสินค้าไทยไปไกลทั่วโลก Products of Thailand ค่ะ บางสิ่งบางอย่างที่หาซื้อไม่ได้ทั้งภาคเหนือตอนบนของประเทศเดนมาร์กนะคะ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามีโอกาสได้เข้าเมืองหลวงไปร้านไทยนะคะ ที่โคเปนเฮเกนมีขายทุกอย่างเลยจ้าที่อยากได้นะคะทำให้ได้ของติดไม้ติดมือมาไว้ติดครัว ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ไปชมกันเลยจ้า
ยามค่ำคืนนะคะ สิบนาทีเลยเที่ยงคืนมาแล้วจ้า วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ก็ถือเป็นวันจันทร์แล้วกันนะคะ เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม เดือนพฤษภาค่ะ ก็คอนเทนต์ขายของจ้า ไปซื้อของมานะคะ พี่น้องเรามาดูกันว่า อันนี้บางส่วนค่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่ไปซื้อมาจากร้านเวียดนามเยอะมาก ก็ประมาณตุนๆไว้นานๆเราจะได้ไปที อันนี้ก็ซื้อมานิดๆหน่อยๆนะคะ นิดๆหน่อยๆเนี่ยก็หมดไปพันหกพันเจ็ด เรามาดูกันเลยค่ะ ราคาก็มีบอกตามป้ายนี้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ร้านเวียดนามไม่มีค่ะ นี่ ถั่วเน่าจ้ะพี่น้อง ถั่วเน่าเจ้า สี่สิบบาท ร้อยกรัม บ้านเราคงจะอยู่ที่ สี่สิบบาทนั่นแหละ แต่มาถึงที่นี่ก็คือ สี่สิบ โครนนะคะ ทุกอย่างเอาตัวเลขกลมๆคูณห้าค่ะ สี่ ห้า ยี่สิบ นี่ สองร้อย สองร้อย คือน้ำหนักอยู่ร้อยกรัมนะคะ ก็ซื้อมาเผื่อสองถุงค่ะ อันนี้ไม่รู้ว่า อ๋อ เก็บได้ถึง โอ้โห ก็เขาผลิตตั้งแต่เดือนธันวาเนาะ อันนี้ก็เขาบอกว่าหมดอายุ อีกเดือนเดียวหมดอายุ ป้าดพี่น้องจ๋า คุณแม่น้องข้าวไปช้าเนาะ แต่เดี๋ยวเอาแช่แข็งไว้ค่ะ อันนี้นะ แช่แข็งไว้ คือขนมจีนน้ำเงี้ยวล้วนๆเจ้านี่ ดอกงิ้วค่ะ ดอกงิ้วนี่เอาดอกเข้ามากินเด้อ ต้นมีหนามก็ใครอย่าทำไม่ดีไม่ร้ายนะ เดี๋ยวตายไปได้ไปปีนต้นงิ้วเนอะ หนามเขาแบบแข็งแรงมาก นี่จ้าดอกงิ้วถุงละสี่สิบ ก็หมดอายุเหมือนกันค่ะ เจ็ด อันนี้เราก็แช่แข็งไว้ได้หรือไม่ก็ เอ่อ ถ้าอยู่ไว้นะ อยู่นานนะมันจะดำนะคะ ก็ใส่แช่แข็งไว้ได้ค่ะ นี่คุณแม่น้องข้าวก็ซื้อมาสองถุงนะคะ ซื้อกระเจี๊ยบมาด้วยจ้า เอามาต้มน้ำกระเจี๊ยบนะคะ กระเจี๊ยบแห้ง ก็สี่สิบเหมือนกันค่ะ ทุกอย่างสี่สิบนี่ร้อยกรัมนะคะ ดอกอัญชันก็ได้มาด้วยนะคะ แม่ค้าถามเธอดอกอัญชันไปทำอะไร <laughs> ก็ดอกอัญชันเอามาทำขนมเนาะทำนึ่งข้าวเหนียวทำหุงข้าวทำครีมทำสารพัดทำแล้วแต่อยากจะทำนะคะ ที่ happy มากๆนะคะ เม็ดแมงลักจ้ามาอยู่เดนมาร์กตั้งนาน เม็ดแมงลักเนี่ยไม่ค่อยได้เจอค่ะ ไม่มีโอกาสได้เจอเท่าไหร่นี่ ก็แมงลักอัน พี่น้องชาวภาคตอนออกเรียกอะไรเนาะคุณตู่จ้าผักคุณตู่เออเออลืมลืม คือแบบฟังดูคลิปกันแบบจนรู้จักแล้วนะคะ ว่าอะไรเรียกอะไรบางอย่างก็จำไม่ได้ค่ะ ผักคุณตู่เนี่ยยี่สิบห้านะคะยี่สิบห้าก็คูณห้าก็ร้อยยี่สิบห้านะคะ กระเจี๊ยบก็สี่สิบเนาะแล้วก็นี่อีเนี่ยสุดแพงเลยนะคะห้าร้อยเนี่ยร้อยโคนแท่งละยี่สิบนะคะ พี่น้องจ๋ามาไกลคือไว้กินกับข้าวต้มนะ ไม่ได้กินบ่อยเด้อเพราะดูสิไขมันตึมเลยอะแต่ว่าก็นานๆกินนะคะ เวลาทอดเราก็ไม่ต้องใส่น้ำมันแค่หั่นหั่นวางในกระทะน้ำมันก็ออกมาได้นี่เลือดจ้าอันนี้นะ ซื้อมาแล้วแล้วไปเที่ยวทิวอรี่นะคะ พี่น้องจ๋าตั้งหลายชั่วโมงนะเนี่ยเดี๋ยวต้องต้องแช่แข็งไว้ถ้าจะจะเสียหรือไม่เสียก็ไม่รู้นะแต่อยู่ในรถนะคะ อากาศเราก็คิดว่ายังไม่น่าจะเสีย ผิวมะกรูดตากแห้งจ้าพี่น้องเอามาตำพริกแกงปรุงเองเนาะเนี่ยก็ตากแห้งเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เพิ่งเคยเห็นค่ะลองซื้อมา แต่ให้ดีเนี่ยก็คือเป็นแช่แข็งอ่ะมันจะสดใหม่นะ ตากแห้งก็ดีกว่าไม่มีค่ะพี่น้องจ๋ากระเทียมไทยโอ้ยกระเทียมที่นี่ก็มีกินทำไมต้องซื้อกระเทียมไทย คือยังไงกระเทียมไทยก็อร่อยที่สุดนะคะ เนี่ยมันกลีบเล็กๆแบบเนี้ยแต่อร่อยมากค่ะยี่สิบห้าโครนจ้าอีนี้เอามาใส่ก๋วยเตี๋ยวเนาะก็ยี่สิบห้าโครนเหมือนกันนะคะ นี่มะเขือแว่นนะคะ อะไรนะมะแขวนก็มะเขือพวงจะยี่สิบห้าโครนน้ำพริกนะคะขี้เกียจตำก็เป็นน้ำพริกน้ำเงี้ยวมาแบบนี้เลย อันนี้น้ำเงี้ยวที่ไหนก็ไม่ได้บอกเนาะว่าเป็นเชียงรายเชียงใหม่อะไรเงี้ยคุณแม่น้องข้าวชอบน้ำเงี้ยวเชียงใหม่นะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะน้ำเงี้ยวอะไรก็ได้เขาบอกว่านี่มีพริกกระเทียมเกลือ น้ำมันป้าดเอียงมาใส่น้ำมัน มันต้องมีกะปิด้วยเนี่ย มันบ่หันมีกะปิสงสัยต้องใส่กะปิต่างหากอันนี้มีแต่เนี่ยพริกหอมกระเทียมเกลือน้ำมัน เออ จะอร่อยหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบนะคะ ลองซื้อเข้ามาชิมดูค่ะ เป็นครั้งแรกที่จะซื้อน้ำพริกน้ำเงี้ยวมาทำนะคะ ซื้อมาตั้งสองแพ็คซะด้วยสิ ก็ไม่รู้แหละ อีนี่น้ำพริกอะไรเนาะอ๋อด้านหลังนี่ คั่วกลิ้งจ้า คั่วกลิ้งตำเองวันก่อนนะตำแล้วก็ก็อร่อยดีแต่ว่าอันนี้พอดีเห็นเขามีขายเนาะก็ลองซื้อมาทำไมมันสีเหมือนพริกแกงเผ็ดเลยอะสงสัยจะต้องใส่ขมิ้นอะไรต่ออะไรอันนี้มันสีไม่เหมือนคั่วกลิ้งที่แบบนั่นเลยมะกอกเนี่ยเพิ่งเห็นมะกอกเป็นสีแบบนี้อะปกติมะกอกเขาจะเป็นลายๆนี่ไม่รู้มะกอกพันธุ์อะไรนะคะ ใส่ส้มตำเนี่ยเดี๋ยวสี่สิบพี่น้องลองคิดบวกลบคูณหารไปต่อลูกนะคะแปดลูกอะได้แปดลูกนะคะก็สี่สิบคือสองร้อยอะหารไปเลยตกลูกเท่าไหร่นะคะแพงพอกันค่ะกระชายนะคะอันนี้ก็ซื้อมานี่ค่ะซื้อกระชายมาเอ๊ะเราซื้อกระชายมาสองแพ็คหรือเปล่าทำไมตรงนี้มีแพ็คเดียวนี่ค่ะก็เอาใส่ขนมจีนน้ำยาค่ะนี่ดูราคากันไปเลยนะคะพริกเนี่ยบ้านเราคงจะสิบบาทเท่านั้นแหละมาถึงนี้ยี่สิบห้านะพริกขี้หนูเนี่ยพี่น้องจ๋าชาวไร่ชาวนาชาวสวนคนปลูกผักเนี่ยไม่รวยก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว ลิ้นพันกันมาถึงนี่โอ้ยอันนี้จะเน่าสงสัยต้องทำกินพรุ่งนี้นี่ดอกแคนะคะมาแกงส้มมาแกงส้มดอกแคอร่อยอร่อยดอกไม้กินได้ของไทยจ้าไม่ใช่ของเดนมาร์กอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งดอกไม้กินได้ของไทยดอกสโหนรสแมนแตนก็ยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าโคนนะคะซื้อมาจากบ้านเราคงยี่สิบห้าบาทแหละแต่ว่าถ้าใครอยากจะกินยำมะม่วงมะม่วงนะน้ำดอกไม้วันนี้นะลูกหนึ่งเจ็ดสิบแปดโครนเห็นแล้วก็หยิบไม่ลงซื้อไม่ได้ก็เลยไม่ซื้อนะคะซื้อปลาชิงช้างมาค่ะเอาไว้ใส่ยำนะคะนี่แม่ค้านะเขาก็ตอนแรกเขาจะขายหกสิบสงสัยคิดว่าแพงไปคิดห้าสิบห้านะคะพี่น้องจ๋าของเนี่ยบ้านเราเนี่ยมาถึงเนี่ยบอกให้รู้เลยว่าถ้าคนไทยไม่รวยเศรษฐกิจไทยไม่รวยเนี่ยไม่รู้จะโทษใครนะคะเนี่ยเพราะว่าราคาของแต่ละอย่างนี่แบบสุดยอดค่ะมันม่วงกรอบๆแบบนี้นะคะนี่อยากกินค่ะ <laughs> แต่มันเป็นไขมันก็นานๆกินทีช่างเถอะพี่น้องแคบหมูไร้มันก็มาเด้อแคบหมูเนี่ยซื้อมาทอดมาทำเองก็จะอร่อยนะคะแต่ว่าไม่มีเวลาทำหรือว่าเอ่อมันต้องมาตากห้องตากแห้งอะไรอย่างงี้นะไม่ได้ทำไม่มันไม่สามารถหาซื้อเอ่อหนังหมูอะไรได้นะที่นี่นะทางนี้อ่ะแต่ว่าถ้าใครนะอยู่ใกล้โรงงานอะไรเงี้ยเขาหาซื้อได้ก็อีกเรื่องนึงนะอันนี้คุณแม่น้องข้าวหาซื้อไม่ได้นะหนังหมูที่แบบจะมาทอดก็เลยแบบนี้แหละสำเร็จเอ่ออันนี้ถุงเท่าไหร่นะไม่ไม่มีแปะไว้ตรงนี้อยู่ที่บินจำราคาไม่ได้เนาะ ส่วนอันนี้นะคะ ถูกกว่าร้านเวียดนาม ร้านเวียดนามนี้เขาของยี่ห้อนี้ของคนไทยแหละเขาขายถุงละหนึ่งร้อยนะคะ พี่น้องจ๋าเนื่องจากว่าเขาก็ไปบวกกำไรเนาะ อันนี้ซื้อมาจากร้านไทยนะคะ ร้านเจ้าของโดยคนไทยเลยค่ะ แล้วก็กาแฟเวียดนามก็เจ้าของโดยคนไทยค่ะ แต่ว่าคนไทยเอามาขายนี่ ห้าสิบนะคะ เวียดนามขายสี่สิบห้า ก็ต่างกันไปเป็นต้นนะคะ เป็นต้นเป็นใบเป็นดอก อันนี้ เอามาทำอะไร อยากเอามาลองทำอันนี้จ้า อ่า สมัยก่อนสมัยเด็กหรือสมัยนี้เวลาแม่ทำกายาศาสตร์อ่ะ คือเมล็ดธัญพืชต่างๆอ่ะ ที่เอามากวนรวมกันที่บ้านเรานะเรียกข้าวเม่ากายาศาสตร์นะแม่ทำนะคะ ก็เลยจะซื้อมาทดลองกวนกายาศาสตร์สูตรของแม่ที่แม่ทำไม่รู้จะทำได้อร่อยเหมือนกับแม่ทำหรือเปล่าไม่ทราบจ้ะ นี่อันนี้ก็ไม่ได้รู้จักทุกอย่างไม่ได้ค่าโฆษณาเด้อแต่จะบอกว่าเนี่ยชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยไกลบ้านคนไทยต่างแดนไม่ว่าจะเป็นในยุโรปในอเมริกานะคะ ทุกอย่างมันแพงมันแพง เอ่อไม่เคยรู้จักคนนี้เลยจ้ะแซบไหมอะไรต่างไรนะ <laughs> ไม่รู้จักเลยค่ะ แต่เขามีขายที่ร้านนะคะ ก็เลยซื้อมาสีเข้มๆอย่างนี้นะ อ่าก็ของมิสเตอร์ไมค์ค่ะ เป็นคนชอบกินเย็นตาโฟนะคะ เย็นตาโฟนี่ก็คือถ้าเป็นซอสแดงๆออกมาเนี่ยมันไม่ผ่านนะคะ ที่นี่คือถูกตรวจสอบแล้วก็มันมีสารเคมีนะคะ ปรากฏว่าโลโบเขาก็ไปทำเย็นตาโฟซอสแบบนี้ ก็คงจะผ่านอะไรต่ออะไรมาเรียบร้อยเป็น Product of Thailand ผ่านการแบบอะไรอะการตรวจสอบหรืออะไรของอย.อะไรเงี้ยเนาะผ่านมาเรียบร้อยแล้วอ๋อนี่ ปรากฏว่านำเข้าไปสต็อกโฮล์มนะจ๊ะ แล้วก็นำออกมาสู่ประเทศเดนมาร์กอีกทีหนึ่งค่ะ ก็อันนี้เอ่อไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆ ย้ำอีกครั้ง แต่เป็นการรีวิวสินค้าของกินของใช้บางส่วนที่ไปจับจ่ายกันมานะคะ หลังโควิดแล้วก็หลังภัยสงครามต่างๆ ที่ยังไม่จบไม่สิ้นเนี่ยนะคะ ภัยสงครามก็ยังไม่จบไม่สิ้นนะคะ อะไรอะไรมันแพงขึ้นทุกอย่างไปหมดเลยจ้า แต่ว่าดอกอัญชันนี่ก็ยังราคาเดิมนั่นแหละ คิดดูนะคะพี่น้องจ๋าใครมีที่มีสวนมีไร่นะปลูกดอกอัญชันเก็บขายเด้อ อันนี้หนึ่งร้อยกรัมนะคะหนึ่งร้อยกรัม มาถึงที่นี่นี่นะคะหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยหกสิบห้าโครน คูณห้านะหกห้าสามสิบ แล้วก็ห้าห้ายี่สิบห้าเป็นสามร้อยยี่สิบห้าอันนี้คือหนึ่งร้อยกรัม ก็ตก อ่าหนึ่งกิโลมีหนึ่งพันกรัมใช่ไหมคะ ก็ลองเอาคูณไปว่า สามร้อยยี่สิบห้า คูณสิบนะคะ คูณสิบครั้ง ก็จะเป็นสามพันกว่าเลยนะคะ กิโลหนึ่งอะ สามสี่พันนู่นอะแพงแพงเนาะ คือแบบ โอ้โห ได้ราคายิ่งกว่าข้าวอีกนะคะ พี่น้องจ๋าเรามาปลูกดอกอัญชันขายกันดีกว่า อ่ะ เป็ดเสร็จหมดเวลาแล้วจ้า ลาไปแล้ว อันนี้คือหาอยู่หากินจากร้านตลาดจ้า ไม่ใช่หาอยู่หากินจากป่านะคะ ก็มีเงิน ต้องไปทำงานนะถึงจะมีเงิน ไม่ใช่อยู่ๆจะมีเงินมาซื้อกินเนาะ อยู่ที่นี่ก็เรียกว่าต้องขยันทำมาหากินจ้าถึงจะมีเงินนะคะ แล้วก็ไปหาอยู่หากินตามร้านไทยร้านเอเชียนะคะ ลาไปแล้วจ้า เปิดร้านขายของที่บ้าน ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแรงที่รับฟังจนมาถึงจนจบคลิปนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าราตรีสวัสดิ์ไปนอนแล้วค่ะ บ๊ายบาย